อย่าไม่ชอบ
แอดเป็นไงวันนี้
โดนฟุตบอลอย่าแต่ฟุตบอล อ่ะมาดู อ่าแต่ก็ชิงเงินหมื่นนะครับฝั่งนี้ป๋าหมานตะพานแพงนะครับ กับโอสะพานแพงนะครับวันนี้ค่ายสะพานแพงนะครับมา บุก ต้องบอกว่าสนามสาทรฝั่งนู้นก็เสี่ยโจ้ร้อยล้านกับชาไต้หวันเหลี่ยมนี้แลกเสิร์ฟแลกข้ามนะครับหมอแปรโอ้ลูกนี้ป๋าหมานมงไม่ข้ามนะครับ นี่ครับทีมงานป๋าหมานนะครับ อันนี้ก็ เอ่อทีมงานป๋าหมานอันนี้ก็ ป๋าป๋าอุ้ย นะครับแล้วก็อยู่คน อีกคนชื่ออะไรนะ จำไม่ได้ อ่ะ สามต่อศูนย์เอาครับเสิร์ฟมาป๋าหมานเปิดโอ้ตะวันแพงยกไปป๋าหมานลูกนี้ครับมงโอ้ยลูกนี้ออกลูกนี้ออกป๋าหมาน ครับสี่ต่อศูนย์นะครับเหลี่ยมนี้แลกเสิร์ฟแลกข้ามหัวแปรนะครับโอ้ตะวันแพงยกยังไงป๋าหมานอ้าปากเสี่ยโจ้เปิดหลังเท้าเฉยลูกนี้หัวยึกยักครับยึกยักแล้วครับ โอ้ลูกนี้ออก นี่ลูกเสี่ยโจ้มองออกเยอะนะครับ
เจ็ดหนึ่งยังไล่มาแล้วนะ
มาดูลูกเสิร์ฟของป๋าหมานสะพานแพง ศูนย์ต่อสี่นะครับ ไปครับลูกเสิร์ฟพลิกหัวเน็ตโอ้ลูกเสิร์ฟสุดยอดครับลูกเสิร์ฟลูกนี้พลิกหัวเน็ตนะครับ หนึ่งต่อสี่นะครับตีไข่แตกเรียบร้อยครับเสือไปเสี่ยโจ้เปิดเอาครับ มาชาไต้หวันยกมาเสี่ยโจ้กดโอ้ลูกนี้ สี่ต่อหนึ่ง เสิร์ฟมาครับเปิดโอยกลูกนี้ประมาณทิ่มลูกนี้โอ้โห เราบอกว่ามงปักลงหน้าเน้นนะครับ หนึ่งต่อสี่นะครับ เอาครับเสิร์ฟไป เสี่ยโจ้เปิดยังไงครับ มาตีหยอดโอ้ทันไหมทันครับลูกนี้ครับ ตีไปชาไต้หวันเปิดซ้ายครับ ยกเข้ามาเสี่ยโจ้ตีลูกนี้โอ้โหเหลี่ยมนี้ สุดยอดนะครับเหลี่ยมดีเสี่ยโจ้นะครับ เสิร์ฟยังไงโอ้ลูกแย่งกันครับป๋าหมานแย่งโอ้ลูกนี้ยกหน้าเน็ตหยอด โอ้ยไม่ข้าม ห้าต่อหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาประมาณเปิดหัวโอตรงนี้ยกประมาณหยอดโอ้ยไม่ข้าม เอาครับ โอ้โหชิงสองหมื่นบาทนะครับ แต่ว่าป๋าหมานยังยังกลับสู่ฟอร์มไม่ได้นะครับปกติป๋าหมานดีนะครับเล่นดีวันนี้แกสงสัย อ่าไม่ได้ซ้อมหรือเปล่าหรือว่าเหนื่อยล้ามาเล่นผิดฟอร์ม นะครับ ฟอร์มเก่งยังยังไม่มายังคืนฟอร์มต้องฟอร์มเก่งต้องแบบนี้ มาดูป๋าหมานตะพานแพงเสิร์ฟนะครับ เหลี่ยมนี้แลกเสิร์ฟแลกข้ามหัวแปร นะครับ เสิร์ฟไปครับ ลูกนี้ออกครับ หกต่อหนึ่งนะครับเสี่ยโจ้เสิร์ฟมาป๋าหมานเปิดไม่ออกลากครับดูครับโอ้โหลากได้ครับตีโอ้ออกตรงนี้ป๋าหมานลากหัวแล้วตีออกนะครับ เจ็ดต่อหนึ่งนะครับเอาเสิร์ฟโยงมาครับโอตะวันแพงเปิดหัวจังหวะแรกยกเข้าไปลูกนี้ขี่หัวได้ป๋าหมานกดลงไปเกี่ยวเฉยเสี่ยโจ้เกี่ยวขึ้นมาเอาครับลูกนี้ครับสับยกล้นครับเอาครับเสี่ยโอยกเข้าไปลูกนี้ตีชาไต้หวันลูกนี้โอ้โห วิไลลักษณ์บอกว่าเอ่อมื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 อเตะกับพ่อเล่นดีครับใช่ครับ วันนี้เล่นไม่ดีเลยป๋าหมานนะครับวันนั้นเล่นกับป๋าเตี้ยเล่นดีมากนะ
เอาแอดมินมาบรรยายหน่อยครับแอดมิน เขาต่อยกันแล้วแอดมินไม่ดูเลยนักกีฬาเขาต่อยกันไม่ดูเลยล่ะโอ้ยเพราะว่าวิจารณ์แอดมินมาดูหน่อยนะครับนักกีฬาเขาต่อยกันแตกกันไงไม่ดูเลย
ใครต่อยที่ไหนอ๋อโอเคโอเค เอาชมต่อชมต่อเถอะไป เอาครับยังไงครับ เอาครับยังไงเสี่ยโจ้ครับตีโอ้โห
แอดมินอะไรครับแอดมินบัวไหมครับวันนี้
อ่า โดนฟุตบอลหนีไม่ออกเลยเสียฟุตบอล
เขาให้มาอะไรไปเตะฟุตบอลอะไรแอดมิน
เสียเหลี่ยมฟุตบอล โอ้ แปดต่อหนึ่งครับเอาครับฝั่งนี้ยังยังโชว์ฟอร์มเก่งไม่ได้ครับค่ายสะพานแพง เอาครับเสี่ยโจ้ตีหยอดป๋าหมานเปิด โอ้สะพานแพงยกไปลูกนี้ยกล้นครับโดดหลอกเอาเสี่ยโจ้เปิดยังไงครับยึกยักครับลูกนี้ตีป๋าหมานลูกนี้ยังได้ครับไม่ตายโอ้ไปครับลูกนี้ไปครับ เปิดเอาครับป๋าหมานตอนนี้ตกเป็นรองลูกนี้โอ้โห โจโจ้นะปีศาจบอกโจโจ้นะครับปีศาจเล่นฝั่งโน้น เก้าต่อหนึ่งนะครับเอาครับป๋าหมานเปิดโอ้ตะวันแพง ยกป๋าหมานแปรครับลูกนี้เอาจ่าไต้หวันไปไหนไปไหน เสี่ยโจ้หัวยึกยักครับป๋าหมานเปิดเปิดลูกนี้ออกโอ้โหลูกนี้ ครับมาครับเปิดลากแล้วครับลากแล้วครับมาดูเกมลากครับไปโอ้โหลากดีนะครับ ความสดอยู่ที่เสี่ยโจ้นะครับ ความเก๋าอยู่ที่ป๋าหมานตะพานแพง เอาครับ ต้องบอกว่าสดบทเก๋านะครับเกมนี้เพราะว่าป๋าหมานสู้ยาก แต้มมันนำขาดนะครับมันเลยเล่นยากนะครับป๋าหมานถ้าแต้มป๋าหมานนำก็จะเล่นง่ายนะครับ ถ้าหัวแปรนะครับ โอ้ ครับเดี๋ยวมา ป๋าหมานเปิด โอ้โยกไปประมาณตีชาไต้หวันเอาครับไม่ผ่านชาไต้หวันนะครับ โอ้ลูกนี้ออก แย่แล้วครับขอบคุณนะครับเด็กเสเพเด็กเสเพ เด็กเสเพบอกว่าปีศาจตะกร้อได้เหลี่ยมหรือยังครับพี่กระแจ้วันนี้วันนี้มันมันเตะหลายแผลแล้วไม่ได้ไลฟ์สด หลายเหลี่ยมแล้ว ครับยกครับขี่หัวเน็ตโอ้โห ยกดีมากนะครับ ฝั่งนี้ที่เห็นอยู่ก็เป็นป๋าป๋าอุ้ยถ้าจำไม่ผิดนะครับ เสี่ยโจ้ตีโอ ตรงนี้ โอ้เกี่ยวได้ครับช็อตนี้เกี่ยวสวยงามเกี่ยวโอ้ยลูกนี้ ครับเสิร์ฟมา แปรครับข้ามหัวแปรนะครับเหลี่ยมนี้ถ้าข้ามฟรีสู้ป๋าหมานยากผมบอกก่อน เหลี่ยมนี้ป๋าหมานแกเป็นรองหัวนะครับ ถ้าข้ามฟรีนี่ป๋าหมานต้องบอกว่าเป็นต่อนะครับ ผมว่าฝั่งนู้นจะไม่สู้นะครับถ้าข้ามฟรีนะ สมมติว่าข้ามฟรีแรกกับเสี่ยโจ้นะครับ แอดมินเทพโยหายไปไหนไม่เห็นเลยครับเทพโยอยู่สาทร อ่า อ่าเพิ่งเพิ่งจะเข้ามานะครับเพิ่งจะเข้ามา กับตันแอดมินเทพโยหายไปไหนอยู่นี่แหละครับมาแล้วมาแล้วเทพโย เทพโย เสิร์ฟมาลูกนี้เหลี่ยมนี้แลกเสิร์ฟแลกข้ามนะครับหัวแปรนะครับ ครับถ้าข้ามฟรีผมว่าประมาณเตะต้องบอกว่าเตะกระจายนะครับ เพราะว่าเสี่ยโจ้แกไม่ไม่ไม่ถนัดข้ามขา ได้เหลี่ยมยัง
อืม ตายนะเอาปีศาจคุ้ม
ปีศาจคุมเหรอ ปีศาจคุม
ครับไปนั่นได้ปะครับนิกกี้ได้ปะ
ปีศาจ นิกกี้เหรอ
เออ
ข้ามหัวได้อยู่
ถามแบบนี้บ้านนี่
นิกกี้ข้ามขาไม่เป็นนะครับ
ถามว่าเป็นเดือนประมาณยังขามพูดพูดอยู่ชนะเดินตัว
นี่ตีโอ้ยลูกนี้ตีไม่ข้าม คือขาดครับอ่าแก้วครับ ปาหมานวันนี้แก มาไม่ดี สองต่อสิบ ตามหลังอยู่แปดแต้มเกมสิบสองนะครับ เอาครับโอยังได้นะครับ ป๋าหมานลูกนี้ยกล้นแล้วครับเอาครับ เอาครับเสี่ยโจ้ครับหยอดจริงๆลูกนี้ไม่ข้ามนะครับ ป๋าหมานนะครับป๋าหมานสะพานแพง ป๋าอุ้ยนะครับยืนประกบอยู่นะครับ ป๋าหมานเปิดโอ้ยกเข้าไปลูกนี้ต้องแก้ครับป๋าหมานต้องแก้เอาแก้ดีด้วยชาไต้หวันงัดหลังเท้าขึ้น ยกมาเสี่ยโจ้หัวยิกยักครับเอาครับโอ้ลูกนี้ครับโอ้เสียจังหวะนะครับ ป๋าหมานอ่า กักกันนะครับโอ้ก็นึกว่าป๋าหมานจะจะจะเล่นนะครับ ลูกเดียวเกมนะครับ เอาลูกเดียวเกมนะครับเสี่ยโจ้เสิร์ฟมา เอาครับป๋าหมานตีโอ้โห เจ็บเข่าอ่ะ ครับไปครับ สามต่อสิบเอ็ดนะครับฝั่งโน้นขอแต้มเดียวเกมนะครับฝั่งชาไต้หวันกับเสี่ยโจ้ ป๋าหมาน เอาครับได้แต้มไล่มาสี่ต่อสิบเอ็ดเอามาดูจะพลิกหรือเปล่าเกมเสี่ยโจ้เปิดไม่ดีเปิดไม่ดีชาไต้หวันยกมาเสี่ยโจ้เอายกโอ้โหลูกนี้ ต้องบอกว่า ฉี่หัวเน็ตนะครับ แกมงลูกเวอร์ได้นะครับ เสี่ยโจ้ไม่ธรรมดา ครับลูกเดียวเกมนะครับเจ็ดต่อสี่ประมาณเปิดโอ้ยกโอ้ยกลูกนี้โอ้ลูก เหลี่ยมนี้ไม่ได้ครับเหลี่ยมนี้ข้ามหลังเท้าไม่ได้นะครับข้ามหัวแปรเท่านั้นนะครับ ใต้สะพานแพงนะครับนี่ คู่นี้ชิงสองหมื่นนะครับสองหมื่นบาทนะครับ นะครับ สี่ต่อสิบเอ็ดนะครับ เอามาดู เอา ลูกไม่ข้ามนะครับเสี่ยโจ้นึกว่าลูกข้าม ไม่ยอมตามไม่สุดนะครับ ห้าต่อสิบเอ็ดครับป๋าหมานต้องต้องปล้นนะครับต้องมองว่าต้องปล้น เอาครับลูกนี้ครับโอ้ลูกเสิร์ฟ เอาแล้วครับหก เอาหกครับหกต่อสิบเอ็ดอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ผมเห็นมาเยอะนะครับแต่ก็ที่บอกว่านำขาดเป็นต่อสี่สิบต่อหนึ่งก็มีนะครับ แพ้นะครับยกตัวอย่างเช่นป่าเตี้ยพระรามสามเป็นต่อราคาเสรีไทยตั้งเจ็ดสิบต่อหนึ่งยังแพ้ได้ครับขนาดเจ็ดสิบต่อหนึ่งนะครับคิดดูนะครับ ขานอกต้องจ่ายตังค์กันเรียบร้อยนะครับที่ไหนได้ครับเขาขึ้นทางด่วนกลับบ้านนะครับจะตามก็ตามไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าไปจ่ายเขาก่อนเกมพลิกชนะครับป่าเตี้ยพลิกแพ้ที่เตะกับป๋าหมานี่แหละครับเป็นต่อเจ็ดสิบหนึ่ง เจ็ดสิบต่อหนึ่งนะครับ แมตช์นั้นจำได้เลยแมตช์ที่เก่งบ้านมะขามนะครับเตะนะครับน่าจะเดี่ยวกับนาวินหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นแมตช์นั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าคนเยอะนะครับเอาครับ ต้องถามป่าเตี้ยนะครับถึงผู้ที่จะตอบได้ครับเอา ประมาณอ้าปากโอ้ยลูก อ้าปากลมเข้าท้องหมดเลย ป๋าหมานบอก ฮะ กล้าข้ามหลังเท้ากับป๋าหมานไหม นี่ นี่นี่ กับชา ลองจีบดูดิ ไอ้ดูพานี่เด็กสโมสรมานะ
เด็กสโมสรไหนพวกนี้จะพูดเตะตะกร้อ
เออ ทีมน้องพาเราเล่นเก้มันหมดแรงแล้วมันเตะมัน
เตะน้อยเกิน เตะบอลไม่รู้จะพูดทุกอย่างพูดทุกอย่างเก่งแล้วไม่ได้เก่งแล้ว
มันหมดแรงแล้วมาตามมัน
เตะสิบมันเยอะเตะสิบมันเยอะ
ต้องออกไก่อะ เล่นเก้ที่แรกเล่นเห็นหน้าไม่ดี
ต่อลูกหนึ่งต่อให้ลูกหนึ่งก็ไม่เตะ
นะ ต่อลูกหนึ่งเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันจัดทีมดีๆมาอยู่ในนี่แหละมันไม่มีหรอกทีมดี
เออก็พวกนี้เอามาเถอะ
เออมันจะสู้หรือเปล่าเดี๋ยวจีบให้
สามพันหน่อย
เออจีบให้
บอกผมว่าสามพันผมรีบมาเลย
แล้วใครบอกอ่ะจ่าเตียนเหรอ เรียบมาเลย อ้าวจบเกมนะครับจบเกมเรียบร้อยนะครับโอเคครับสวัสดีทุกท่านนะครับป๋าหมานตะพานแพงแพ้นะครับแพ้เสี่ยโจ้กับชาไต้หวันนะครับป๋าหมานตะพานแพงกับโอตะพานแพงนะครับนี่ครับโอเคครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ ฮะ
ได้ปะ